คั้นน้ำส้มไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็น และจริงๆก็คืออยากมาอวดเจ้าเครื่องนี้มากๆค่ะ Marvel X รุ่น เจ็ดแปดเก้า ครบเครื่องเรื่องงานครัวบดหั่นสับซอย หรือว่าจะคั้นส้มมะนาวค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปในเครื่องนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมพริกไทย น้ำตาล เสร็จแล้วเปิดเครื่องบดเลยค่ะไปค่ะ เราก็จะได้หมูบดใหม่ๆ พักไว้ก่อนนะคะ นำข้าวสารผสมข้าวเหนียวเล็กน้อยนะคะ ลงไปต้มในน้ำซุปค่ะ น้ำซุปก็จะปรุงด้วยเกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนข้าวเละดี หลังจากนั้นใส่หมูบดที่เราปรุงรสไว้ใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆตะล่อมข้าวนะคะ ให้กบตัวหมู หมูจะได้สุกดีค่ะ ทีนี้เรามาเตรียมจัดเสิร์ฟนะคะ ได้โจ๊กหมูร้อนๆ เหยาะซอสแล้วเทโจ๊กหมูที่เราทำไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ลวกต้นหอมผักชีและพริกไทยเป็นอันเสร็จ และอย่าลืมน้ำส้มที่เราคั้นไว้ได้เมนูอาหารเช้าจาก